สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักนะครับผมตุ้ง ตุ้ง วันนี้มาอยู่กับช่อง Ing ZabZeed นะครับ ซึ่งในวันนี้ทุกคนอาจจะเห็นผมดีดแปลกๆก็ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องราวของผมเอง วันนี้คลิปที่ผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังก็คือ ห้ามุกที่เพื่อนของผมใช้บ่อยมากที่สุด ในชีวิตนี้เท่าที่ผมเคยได้ยินมาแล้ว ซึ่งมุกที่ผมอาจจะเล่ามาทุกคนอาจจะไม่เคยได้ยินนะ คือผมก็รู้เหมือนกันว่าเพื่อนผมไปเอามุกพวกนี้มาจากไหน ถ้าไม่รอช้าเริ่มไปฟังกันเลยครับ
A few moments later.
คลิปนี้ผมจะมาพูดถึง การแฉห้ามุกในตำนาน ที่เพื่อนของผมใช้จนติดปากเหมือนแบบ เหมือนเป็นลมหายใจแล้วอะ อันดับแรกนะครับ มุกนี้บอกเลยทุกคนไม่เคยได้ยินแน่นอน
สยองกึ่งแดจังกึ่ง
สยองกึ่นแดจังกึมหืม ไอ้มุกสยองนี้สยองแบบโคตรสยองกึ่นน่ะ แบบผมไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อนผมพูดถึงเรื่องอะไรไอ้สยองกึ่นแดจังกึม ทุกคนนึกออกไหมว่ามันแปลว่าอะไรขนาดผมยังไม่รู้นะมันแปลว่าอะไรแต่ผมก็แบบขำทุกครั้งที่เพื่อนผมพูดมุกนี้ขึ้นมา คือแบบอย่ามาทำตัวสยองกึ่นแดจังกึม หรือว่าแบบหยุดสยองกึ่นแดจังกึมอะ <laughs> โอ้โห โคตรฮาเลยสยองกึ่นแดจังกึม ทุกคนก็ลองเอาไปพูดตามกันได้นะผมบอกเลยแบบเพื่อนในกลุ่มนี่แบบ ขำกากเลยนะ สยองกึ่นแดจังกึมอะ ไปฟังมุกถัดไปนะครับผมมุกที่สองก็คือ หยุดตอด โคตรตอดอะอะไรอย่างเงี้ยอย่าตอดนะกลิ่นโคตรตอดอะแบบ เท้าใครไม่รู้แบบ กลิ่นเหม็นระหึ่มอะแล้ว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 ก็มีเพื่อนคนนึงบอกว่ากลิ่นโคตรตอดอะ <laughs> กลิ่นโคตรตอดอะแบบ โคตรตอดอะอะไรอย่างเงี้ยตอดมันคืออะไรอะทุกคนช่วยบอกหน่อยนะว่าตอดมันคืออะไรอะ เออผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอดมันคืออะไรอะผมผมอยากจะถามเพื่อนผมมากเลยว่าคำว่าตอดเนี่ยมันมาจากอะไรอะ กลิ่นโคตรตอดแบบ ตอดอะไรอย่างเงี้ยมันมาคืออะไรอะแต่ภาพจำของผมเกี่ยวกับมุกเนี้ยมันมีอยู่ หลายอย่างมากนะแต่ผมนึกไม่ออกว่าผมจะพูดเรื่องอะไรนะครับ ไปฟัง มุกที่